จากนโยบายที่ภาครัฐนะคะต้องการผลักดันเศรษฐกิจดิจิทัลให้เติบโตตลอด สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อเนื่องไปจนถึงปีต่อๆไปคุณผู้ชมคะส่งผลให้ภาคธุรกิจนั้นมีความตื่นตัวเป็นอย่างมากค่ะโดยประโยชน์นี้น่าจะตกไปอยู่กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี มากที่สุดเลยนะคะเพราะว่านโยบายนี้น่าจะเป็นการยกระดับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของไทยให้สามารถแข่งขันกับกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศได้คุณสิริพรทองรายมีรายงานค่ะ
เดียวต้องถามท่านอธิบดีอย่างนี้ค่ะว่ารัฐบาลเนี่ยมีนโยบายอะไร
รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนะคะก็ได้ระบุถึงความคืบหน้าในการผลักดันนโยบายเศรษฐกิจดิจิตอลค่ะซึ่งขณะนี้นะคะรัฐบาลก็ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการเตรียมความพร้อมด้านเศรษฐกิจดิจิตอลขึ้นมาค่ะซึ่งคาดว่าจะเริ่มประชุมได้ภายในสองสัปดาห์นี้นะคะเพื่อทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็เตรียมความพร้อมก่อนที่กฎหมายเศรษฐกิจดิจิตอลจะคลอดออกมาภายในอีกสามเดือนนี้ค่ะ ในงานสัมมนาขับเคลื่อน เอส เอ็ม อี ด้วยเศรษฐกิจดิจิทัลรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องแนวโน้มเศรษฐกิจดิจิทัลโลกการค้าอนาคตโดยระบุตอนหนึ่งว่าคณะกรรมการเตรียมความพร้อมด้านดิจิทัลจะทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลก่อนที่กฎหมายมีผลบังคับใช้เพื่อเร่งเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยี สี่จี พัฒนา National Broadband เพื่อเชื่อมโยงระบบไฟเบอร์ออปติกให้เข้าถึงทุกหมู่บ้านภายในหนึ่งปีครึ่ง และจากนั้นอีกหนึ่งปีจะเข้าถึงทุกบ้าน การทำศูนย์ Data Center ที่มีเสถียรภาพ และพัฒนา National Gateway ตลอดจนข้อกฎหมายคุ้มครองข้อมูลเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้ใช้งานเพื่อผลักดันให้ผู้ประกอบการเข้าสู่ธุรกิจดิจิทัล
ทันทีที่เริ่มประชุมได้ สิ่งเหล่านี้จะเกิดครับ ประการแรก สี่จี ที่รอมานานก็จะได้มีการเริ่มที่จะเตรียมการประมูลสักทีนะครับ ประการที่สอง เราเตรียมแล้วที่จะให้มี ระบบ เอ่อ National Broadband เพื่อนำสายเข้าถึงทุกบ้าน แต่จะเป็นลักษณะสองจังหวะนะครับ เราจะเริ่มงานแล้วก็ ดึงทั้งเอกชนและภาครัฐ มารวมกัน ตั้งเป็น จะนิติบุคคลประเภทหนึ่ง เพื่อเป็นเจ้าของ National Broadband ทั้งประเทศ เป็นทั้งเอกชนและรัฐร่วมกัน เดินสายอีกให้ครบถ้วนอีกประมาณปีหนึ่ง ประมาณปีครึ่งจากนี้ จะมี National จะมีสายไฟเบอร์ออปติกถึงทุกหมู่บ้านทั่วประเทศ
ขณะที่วงเสวนาเรื่องขับเคลื่อน เอส เอ็ม อี ด้วยเศรษฐกิจดิจิทัล นายอาทิตย์วุฒิคโร อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ระบุว่าขณะนี้ได้ขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการเพื่อ เอส เอ็ม อี ปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด อาทิกลุ่มผู้เขียนแอปพลิเคชันและเกมต่างๆบนสมาร์ทโฟน หรือกลุ่มผู้ทำแอนิเมชัน หรือกราฟิกดีไซน์ โดยมีเป้าหมาย หนึ่งพันห้าร้อย ราย รวมถึงส่งเสริมเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อ เอส เอ็ม อี ส่งเสริมดิจิทัลเพื่อวิสาหกิจชุมชน และสร้างที่ปรึกษาธุรกิจด้านดิจิทัล มุมมองของหัวหน้าการตลาดบริษัท Google ประเทศไทย ระบุว่าปัจจุบันมี เอส เอ็ม อี เพียงหนึ่งในสิบที่ขายสินค้าผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ขณะที่ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ในไทย สูงถึง สี่สิบสี่ ล้านคน และกว่า สามพัน ล้านคน มีการใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลก ซึ่งถือเป็นตลาดขนาดใหญ่มาก ถือว่ารัฐบาลมาถูกทางในการผลักดันเศรษฐกิจดิจิทัล
นะคะสมัยก่อนบ้านเราเนี่ยสนใจทำดิจิตอลค่ะ เอส เอ็ม อี ที่ดิฉันไปคุยด้วยที่เขาสนใจดิจิตอลเนี่ยค่ะฟังเสร็จบอกอุ๊ยทำการตลาดออนไลน์ทราบแล้วว่าต้องทำยังไงแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะคุณพรทิพย์เดี๋ยวผมขอไปลากสายอินเทอร์เน็ตเข้าบ้านก่อน
อืม
คือคือ เอส เอ็ม อี ไปพร้อมมากเลยค่ะแต่
อืม เทคโนโลยีไม่ไป
อินเทอร์เน็ตใช
อื่ม
ท่านรองนายกรัฐมนตรีถึงพูดว่าการที่จะทำ digital economy เนี่ยมันมีหลายปัจจัยมากนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นถ้ารัฐบาลจะมาทำก็ดีเลยเพราะว่าอะไรเพราะผู้ประกอบการอย่างเราเนี่ยจะได้ไปนะคะโฟกัสคือไปพร้อมกับการที่จะเริ่มที่จะไปเอาดิจิตอลเนี่ยมาใช้ในองค์กร
เช่นเดียวกับนายสมพรมณีรัตนกูล นายกสมาคมอุตสาหกรรมไทยซอฟต์แวร์ไทย ระบุว่าผู้ประกอบการไทยจะได้รับประโยชน์มากหรือน้อย ในนโยบายผลักดันเศรษฐกิจดิจิทัลของรัฐบาล ขึ้นอยู่กับความต่อเนื่องของการดำเนินนโยบาย ส่วนความคืบหน้าข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจดิจิทัล ขณะนี้ร่างพระราชบัญญัติตั้งคณะกรรมการเศรษฐกิจดิจิทัล และร่างพระราชบัญญัติตั้งคณะกรรมการปรับปรุง กระทรวงทบวงกรมเตรียมเข้าสู่การพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ส่วนอีกหกฉบับอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกา จิรศักดิ์ชื่นณรงค์ถ่ายภาพ สิริพรทองราย TNN ยี่สิบสี่ รายงาน